มาคุณผู้ชมอยากสอบติดม หนึ่งต้องดูคลิปนี้ติดชัวร์ โอ้โห เจอโจทย์เปอร์เซ็นต์ร้อยละ อย่าเพิ่งตุยเย่นะจ๊ะ วิธีการคือ step แรกต้องทำสอง step ทำสอง step นะขอย้ำ step ที่หนึ่งคือหาทุนก่อนง่ายจะตาย ดูนะ ต้องตั้งสติก่อนสตาร์ทนะจ๊ะ ไม่งั้นจะไม่ตัชตอนสอบเข้านะจ๊ะ หาทุนยังไงล่ะ เนี่ยเขาบอกว่ารองเท้าคู่หนึ่งขายร้อยสามห้ากำไร แปดเปอร์เซ็นต์ ให้จำไว้นะ ถ้าคำพูดนี้อยู่ใกล้กันแปลว่า ร้อยสามสิบห้า รวมกำไรแล้วโว้ย เพราะนั้นวิธีการคือ ก็กับทุนมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมล่ะ มีกำไร แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วมันรวมกันก็คือ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ แล้วจะเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท เท่านั้นเอง ใช้เทคนิคบัญญัติไตรยางศ์เลย เป็นเทคนิคที่กันตายดีที่สุดในสามโลกนะจ๊ะ แล้วก็หาทุนเลยจ้ะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะแวบๆ ทุนเท่าไหร่นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอ ก็บัญญัติไตรยางศ์ครูสอนว่าอะไร คูณทะแยงล่างจ้า หารทะแยงบนจ้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่างมันจ้า หาร หนึ่งร้อยแปด ทำไมเปอร์เซ็นต์ช่างมัน ก็เดี๋ยวมันตัดกับเปอร์เซ็นต์อีตัวร้อยแปดนี่ไง ก็จบเลย เพราะนั้นตัดนะ เลยได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทจ้า อุ๊ย อุ๊ย เจอทุนแล้วจ้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทจ้า step ที่สองจ้า ทำในสิ่งที่โจทย์ถาม ถ้าต้องการกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำยังไง อ๋อ ไปเลยจ้ะ เอา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะจ๊ะ คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหม ไม่ใช่จ้ะ อย่าหาทำนะจ๊ะ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยจ้ะ เอาครูมาจากไหนวะ งงว่ะ ก็มาจากทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่โจทย์ต้องการไงจ๊ะ โอ้ ง่ายมาก เอาเปอร์เซ็นต์ออกทำไงนะ เวลาครูสอน แลกกันจ้ะ เอาเปอร์เซ็นต์ออกด้วยการหาร หนึ่งร้อย ตัดจ้ะ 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 ตัดเลยได้ ยี่สิบห้า สี่ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ห้า เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สามสิบสอง ใส่ ศูนย์ ห้า สามสิบห้า ก็ตอบเลยจ้ะ อยากได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มีน่าเชื่อเลยวันนี้คือข้อสอบโรงเรียนดังของกรุงเทพ จบจ้า อยากโค้ชกับเรา ไลน์มาที่ krumhon ห้าสี่หก ติดต่อให้เร็ว เพราะเรารับจำนวนจำกัด ถ้าเป็นคอร์สใหญ่รับแค่ห้องละไม่เกิน ยี่สิบ คนเท่านั้น ตอนนี้ใกล้เต็มแล้ว แล้วเจอกัน